มันเสียนมันอหนุ่มเพลงขยันรีกับแม่นี่โอ้ยน้องรูปมันขยันอพอแล้วพันแมวนายามันก็ออกก่อน nhật xiên mình bắt bò nó rồi chép, chép đi ừ. à chạy, chạy. สวัสดีและสบายดีสบายดียดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะเบิ่งน้องลอยแบกไม่พี่น้องวันนี้เนาะเบิ่งน้องลอยมาตัดพื้นอยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องไปเบิ่งน้ำคนเพลงสบายดีปารุง่งสบายดีารุ่งเออเสียนมันเสียนมันออืน้องเพลงขยันเลยกับแม่พี่น้องลูกมันขยัน thỏ léo phân mèo nè già gõng có à. xi bon rồi mẫn bắt mô nó ngoài chép đi chép à, đi chép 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 hả? cho bạn nè à, nồng nó nói chuyện chẳng lưỡi, khi nó bèn mất bạn đi đâu nồng à, ờ, à, không thích, chắc nó không thích nè bưng bưng, nó không thích cho áo tôi nói ờ, tôi kẹt kẹt, cho thử nhắc đây tôi nhai trời bà tôi nói, nè, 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 tôi đi bò bác bác ạ chiều hay áo sòng ăn bữa nay anh ấy hay nóng oh. Thế... xài... ừ. à sai nó khói đi sai đi sai đi bưng đi áo à thôi nó nói chèn đi Trời ơi, Ở đây. Ở đây. đi đấy. เอาไปอย่างนี้พาชาวพื้นเนี่ยใคยถือพาหายไปลดฟังเก่งยี่สิบูน้ำบุตเพลงกับนังลอยช่างนนี้อย่างพยายามติดมือคอยโอ,อ้ทุกเก่งยี่สิบูขยันเลยี่อิบแม่ลูกผู à thôi hình như thế đang ngồi gì chứ khai dán thế nằm một hình phù ngoài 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 hình thế, thế bắt con phát buôn loạn chưa cờ có bao say giờ phải cay mè đi nát vào nó rồi ừ ừ phải vào vào nát lên nó nát thì Phục thì nó Ồ, oh, khá giắn đi, khá quái cưng đi Chết, nó, nó một bình Mẹ cho cái giắn, ông, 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 nhớ phải cây mẹ đi Hèn hèn đéo Ô, Ông, ông, ông ừ, hèn hèn cứ gần Cứ mất Thương mẹ, thương luôn Phải cây mẹ đi ông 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 chỉ đông mà không chắc ông đâu có khen ông xe hư thàn ông tháng vào đây là non rồi giờ phải cái giờ phải cái mấy nếp phá thôi giờ phải cây đi giờ phương, giờ cho phứng nóng phén giờ mai thứ mẹ mẹ e cho thêm con ông ông thổi nà thổi lặng sữa ông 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 phá thôi kể người đi chụp dọn mặc ship mặc ship lấy hai năm rồi Ô chạy đi chị hết đấy bạn này tao mặc xếp lên ừ kênh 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 thương mày thương lúc kênh chăng lươi bắp mặc vẹt lươi Ừ. cho chị, thua vào đấy nào ผีผังอยามาพี่ก็ได้มันยากีมาบ่มันยากแล้วเจ้ามาให้ผัวจ้อาออกเนาะขยันได้ดี้อหน่อยสุดยอดสุดยอดเห็นยังอันนอาได้ั้เว้ายไอ้เกิร์ล Hãy à mai mà còn này cứ chơi nhìn nhìn Nó nông thiền Bắt mặt xếp lời Hãy nông lội ừ. Thấy dẹp mấy tê cháu gặp luôn cho lấy dẹp okay. Thời gian nó đi nông lội xoay chân thì nông Phù áo lúc thà Mẹ hít Viết Mình เดี๋ยวเมียอลูกกับผัวกะเด็ดเบี้ยมาทถอพอแล้วชาวนาเราต้องเห็ดสูงกว่าน,นั้นหนรอพี่เห็ดแถวนี้นพี่เออเห็ดข้างหนึ่งไปเอามาได้ไหมพ่อยาเลย ปาลูกนั่นได้เจ้าเป็นคนไปคอย่าได้ไปเจ้าก็แม่จะไปอัน,นั้นมากเกิงบอลนะเอออัน,นั้นมากเกิงบ่ที่ผัวจะปลูกมเกิงคือชื่อคือผัวแท้ เกิบก็บ,บ่ใส่ได้พี่น้องเลยตั้งบมได้หมักใส่เกิดใส่เก็บไปยังไรเออเห็ดยุพี่น้องคันว่ามีคนเอาลูกเอาเต้า,ตาเรากันเราเขาฉันเราก็ดูเห็ดยูพี่น้องเลยทางน้องว่ยกับบด้ว่าเรากี่ขบบ้านของเราก็บบได้เป็นคนกี่ข้านแบบว่ามันยากลูกเวลาน่นก็นยากลูกยากเต้ากับผมมีคนเอาลูกเอาเต้า,ตาพี่น้องัวดสวนกะน้นองร้อยเห็ดทุรียบวันนี่นะ เออนในแต่ชวนในแต่เห็ดผู้เดียวพี่น้องหัวกัจับเลยเด็งน้อยๆน้าอะเรมื่อะไ้พี่น้องเก่งรีน้องบนเพลงนี่กระแม่นี่ให้มักซิบเลยแเลยเก่งห้ามีด้วยใครจได้อยู่ มะกเดี๋ยใหสิน่ะตาจ่เจากเนี่ไะสเข็น่าบเล่นอุนเพลงเนาะขยันจริงๆพี่น้อะ

เธอเอ้าวาแม่จะกินใช่กระเป๋งกางเกงแม่จะานะไห้อ้ชอบผ่แที่ที่ไหนวาน้องห่อยคุณยับคำข่้าพี่อีก เจ้าหน่อยมันจะปลูกมันก็บ่ได้แล้วพี่ขุดข้าวนาพี่กาน่าจเคียียออกเบิ้งเบิงเบิงบ้งจีเบิง้งไงเนี่ยเด้อเดนียวเฮ้ย,ยหเหยียบนะ่ะเจ้าแล้วบ้าโอ้ย Now. No. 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 เอาเห็นยังบ่ข่อยนะเหห็็นน่เเออบ่ได้เห็นข่อยอย่างนี้ข่อยเห็ดข่อยเม่จะบ่ได้เห็นขุนพ่อเห็นรึเปล่าเห็นจ้าไปบ่เห็นเห็นข่อยอยู่พี่โอ้ย như thế nào bò hình bà luôn đi lưu ý mày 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 em mày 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 em มึงแม่เจ้าป้าแม่เจ้าดูเลเนาะดูพ่อน้องนเพงแม่น้องคนเพีงดูเีผู้คนเห็ดชวนพี่น้องเลยพยันี้มาะตัดไม้กัเห็ดกุหตาบเทียน หนุกไปพอดี่ตัดเอาตีผ้าก็มีนี่เดี๋ยวผ้าอย่าูดหน้าพ่อเอาสิเก้นลเลยสไลมใหนาเฮ้ยสไลมิเก้นเลยเออสเลน์นะเออสีไน้อยพื้น เป๊ะมักซิบเลยน้องลอยเห็บขยันนเลีมันนี้น้องลอยขยันเลีพี่น้องเมื่อวานเมื่อก่อนขยันสวยฟูอะเห็นลราคู่อะไรกันได้ะช่ไทีมันเอาเลยืมขยันลีน้องมันเพลงกันด้ขยันทั้งแม่ทั้งลูกเลยลูกขยันกว่าแม่น้องน้องมันเพ่งเนาะ à thôi phục à thôi thôi rồi cả nhà đi phục tuần thôi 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 cái thôi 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 cái thôi cả nhà thôi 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 ติตนกตีอย่างเงาไปนี่ะครนจะนอนบนวัดหัวลูกเลยกนใหปุ๊บเห็นทักอย้เเห็นหาวมันก็ไดเออคุยน้องน้องหน่อยตัดพื้นน้องบุษงก็กวดจิงดี ก็มักซิปหายลดพื้นกระได้ขยันก็นขยันว่ารรมดานั่นบัวแฟ,ฟน้องลอยน้องนางลอยนั่นเขา,าเถียงอยู่ดีเอาเห็ดพื้นก็นได้ไหนมันลุกขึ้นยันี

A thôi, thôi, thôi. Khao dặn đến yêu thương, ông lòi. hai mặt sếp lép này. Nó lòng rồi Khao dặn đi vào thăm mặt đấy, ông lòi. Khao dặn dành... nó đi, có kẹt, ขวดให้ม <can> i̇şte right <can> ันมดมีเอาผ้ามาผมอวะเอาผามาชิดชิดเอกเออชิดิงให้ยมคลให้ยิมคลกก็่ยมคอะ่เออ ขยันเลยพี่นอ้องผูปนักันใช่เล้วยขยันเลผ้อูอู้มางนอ้ไรั่นนนะ่ะมา,ากงงรงว่ะี่เดิกันเหรอเอ๋อนองถอย่าทมาดาพี่นอ้องอนา้ไปไป không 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 không

ใช้ที่ข่าวันป้าถกขยันนารีกำนองปูนเพลงขยันจริงๆถึงลูกถึงแม่ เอออืมเทแกแกตเอออแกแกแกเหยื่อลเยทะเลนี่งแล้วมาดีเหยียบไปเลยเลยน้อะน้องเพลงล่าสุดน้องลอยขยันแบบนี้ Phải ừ. bừng em đi Em, em vô có phải em nè Bố Em này hay, hay, hay mấy ào à, em hay mấy ào em, em có bao hay ừ oh, phải nòn Bây giờ đi Học à, kiến phải ít nè hả Hãy khỏi kiến hay Ủa ừ. Mà wow. thị phụ ở nhà nhà cứ kiếng nghề thế <laughs> Nó không lợi